Hello everyone, welcome back to Thai language class with Teacher Som. Today we are learning about วัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ vocabulary for today. Temple, temple, famous, famous, respect, respect, Buddhism, Buddhism, history, history. วัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารแบบมหานิกาย มีจุดเด่นที่สำคัญคือ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซัมปอกงค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ วัดพนัญเชิงนะคะ เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง และพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิกล่าวไว้ว่าได้สถาปนาพระพุทธรูป พุทธเจ้าพะแนงเชิง เมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีเลยค่ะ พระพุทธไตรรัตนนายกนะคะ หรือหลวงพ่อซัมปอกงค่ะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยานะคะ หน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตรเศษ สูง สิบเก้า เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอดค่ะ จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เมื่อพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งพระองค์ค่ะ แล้วก็พระราชทานนามใหม่ว่า พระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่รู้จักกันในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะ เชื้อสายจีนว่าหลวงพ่อซัมปอกงค่ะ นี่เราเรานะคะมาดู อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ บริเวณหน้าวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ นี่นะคะคือ พระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตหรือหรือที่เรียกกันว่าซัมปอกงนะคะที่ที่เชื่ออธิบายไปเมื่อสักครู่ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ มีขนาดองค์ที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็สวยงามมากด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นพระพุทธรูป ทองคำปูนและนาคนะคะอยู่ภายในอุโบสถนะคะ มีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์ก็คือพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปปูนและพระพุทธรูปนาคนะคะพระพุทธรูปทองเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะคะทำจากทองสำริดค่ะหน้าตักกว้างสามศอกสูงสี่ศอกค่ะ มีสีทองอร่ามนะคะ ส่วนพระพุทธรูปปูนปั้นนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยาค่ะหน้าตักกว้างสี่ศอกสูงห้าศอกค่ะ และพระพุทธรูปนาคนะคะเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยค่ะ จะมีสีออกแดงๆนะคะหน้าตักกว้างสามศอกสูงห้าศอกค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นรูปปั้นเจ้าแม่สร้อยดอกหมากค่ะอยู่ในศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ ศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากหรือศาลเจ้าแม่แอเนียนะคะอันเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมในยุคก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาค่ะ ที่มีผู้คนนะคะต้องการขอพรนะคะพรแห่งความรักค่ะก็จะมาสักการะไม่น้อยเช่นกันค่ะ เด็กๆนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวัดพนัญเชิงว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างและแต่ละสถานที่จุดที่น่าสนใจภายในวัดพนัญเชิงมีอะไรบ้างนะคะ สามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้นะคะภายใน Google หรือไม่ก็สามารถไปศึกษานะคะดูได้จากสถานที่จริงค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะสถานการณ์ยังไม่เหมาะแก่การไปชมสถานที่จริงเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะใช้ โซเชียลนะคะที่อยู่ใกล้ตัวเองนะคะศึกษาหาความรู้ไปก่อนได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again ค่ะ บ๊ายบาย